สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับผู้เล่น พี โอ เค ฝั่งสีขาวครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง พบกับฝั่งสีแดงครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ และในกระดานนี้นะครับผมเราจะได้พบกับฝั่งสีขาวครับ ใช้ไม้โยงซ้าย ฝั่งสีแดงใช้ไม้โยงซ้ายครับ เริ่มต้นมานะครับ ฝั่งสีขาวเดินเม็ดขึ้นไปครับผม สีแดงใช้เบี้ยกิน จากนั้นฝั่งสีขาวครับ ใช้ม้ากินเบี้ยตัวนี้เข้าไปครับ แต่ฝั่งสีแดงนะครับ เดินเม็ดนะครับ คิดว่าจะตั้งใจไปฝังเบี้ยไว้หน้าม้าฝั่งม้าโยงซ้ายนั่นเอง สีขาวครับ เปิดเบี้ยคู่ ฝั่งสีแดงครับ เดินเม็ดตามแผน จากนั้นครับ สีขาวกินหน้าเบี้ยเข้าไปครับผม ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับ ใช้โคนกินนะครับ เพื่อที่จะไล่ม้าสีขาว สีขาวจึงถอยม้ามากันตาไว้ครับ สีแดงครับจึงเอาเรือมาเพิ่มครับ ฝั่งสีขาวทิ่มเบี้ยไล่โคน โคนสีแดงถอยหลบครับ จากนั้นฝั่งสีขาวเอาโคนสีขาวขึ้นมา support สีแดงทิ่มเบี้ยครับ สีขาวทำการเดินเบี้ยมาชวนต่อ สีแดงครับผมเอาเรือผูก และในจุดนี้ครับ สีขาวเลือกที่จะถอยม้าหนีครับผม ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามาเพิ่มอีกครับ สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้าบ้าง สีแดงกินตัด สีขาวครับก็ทิ่มเบี้ยเข้าไปนะครับ แม้รู้ว่าเสียสอง สีแดงครับผมใช้โคนกิน สีขาวก็กินโต้ตอบกลับครับ จากนั้นสีแดงใช้ม้ากิน จากนั้นครับสีขาวใช้เบี้ยด้านนอกนะครับกินเข้าด้านใน ฝั่งสีแดงก็ใช้กินเช่นกัน ตอนนี้เบี้ยสีแดงขวางตาเรือตัวเองนะครับ ทำให้ผู้เล่นฝั่งสีขาวครับผมเดินโคนเข้าไปไล่ม้าก่อน สีแดงครับผมใช้โคนขึ้นมาผูก สีขาวจึงเดินเรือไล่โคนครับ สีแดงจึงขยับขุนผูกครับ สีขาวครับจึงเดินเรือมาเพิ่ม ฝั่งสีแดงครับถอยม้าไปกันรุก จากนั้นครับฝั่งสีขาวเดินม้ามาตานี้นะครับทำให้เห็นแต้มที่เขาจะเล่น ฝั่งสีแดงครับขยับเรือมากดขุนไว้ ขุนขาวเดินหลบครับ สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ยสวนกลับไปครับ และทำให้สีแดงครับผมกินเบี้ยไล่ม้าครับ ตานี้ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้านะครับผมกินเบี้ย สีแดงครับขยับเรือขึ้นหนึ่งช่อง จากนั้นสีขาวดั้มโคนลงไปครับผม สีแดงไม่กินตัดนะครับ เดินโคนหลบทำให้ฝั่งสีขาวครับผมตีรุกไปอีกหนึ่งที ขุนสีแดงครับหลบถอยลงด้านล่าง สีขาวครับตามม้าไปตีรุกซ้ำอีกครั้ง สีแดงขยับขุนไปทางซ้ายครับ จากนั้นสีขาวเดินเรือลงไปตีรุกครับ ตานี้ผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้เรือลงไปบัง จากนั้นสีขาวครับเอาเรือลงไปช่วยอีกตัว แต่สีขาวครับผมเอาเรือมาวางที่ตาม้านะครับผม แต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับไม่เอาม้ากินครับ เอาม้าอีกตัวหนึ่งมาไล่เรือนะครับผม กลายเป็นว่าทำให้เกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ครับ จากนั้นสีแดงเดินมาไล่เรือครับ แต่เรือมาตีรุกจนดังภาพที่เห็นครับ